ใจที่ไม่แพ้จะแกร่งขึ้นเรื่อยๆ สิ่งใดเอาชนะคุณไม่ได้ครั้งหนึ่ง สิ่งนั้นจะให้ความรู้สึกเข้มแข็งกับคุณหนึ่งครั้ง สิ่งใดเอาชนะคุณไม่ได้10 ครั้ง สิ่งนั้นจะให้ความรู้สึกเชื่อมั่นว่าคุณไม่มีทางแพ้สักครั้ง ถ้ารู้สึกอ่อนแอ แค่ถามตัวเองว่าแพ้อะไรบ้าง แล้วเอาชนะสิ่งนั้นทีละครั้ง คุณจะรู้สึกเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆ กระทั่งมีสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งเหนือสิ่งนั้น ทว่าถ้ารู้สึกอ่อนแอ แล้วเอาแต่ตอกย้ำซ้ำเติมตัวเองว่า ยังไงก็แพ้ คุณจะแพ้สิ่งนั้นจริงๆ ด้วยสภาพจิตใจที่เหลวแหลกแทบจะตั้งแต่แรกที่คิด สิ่งแรกที่เอาชนะง่ายที่สุด คือความคิดว่า อย่าสู้เลย ถอยเถอะ งอมืองอเท้าเถอะ เมื่อไม่เชื่อมันครั้งหนึ่ง ลุกขึ้นพยายามแค่หนึ่งครั้ง คุณได้ชื่อว่างัดข้อกับสิ่งที่ไม่มีตัวตนในหัว ที่กุมอำนาจเหนือชีวิตผู้คนเกือบทั้งโลกได้แล้ว ดังตฤณ ธันวาคม 57